อ่าครับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปฝ่าโขงช้าง คลิปที่แล้วนะครับ อ่าตอนนี้ เราก็ตัดสินใจที่จะขับรถฝ่าโขงเขาออกไปนะถึงแม้เขาจะยืนปิดถนนอยู่ก็ตามนะเพราะเวลามันมันมืดนะถ้าจะย้อนกลับไปข้างหลังก็ ไปไม่ได้ละเพราะว่าน้ำมันเรามีจำกัดนะไม่ได้เติมน้ำมันมาน้ำมันก็เหลือ เอ่อถึงขีดแดงแล้วนะถ้าเดินหน้าไปมันก็จะใกล้ที่สุด นะก็ไม่เสี่ยงเพราะว่ามันมืดมาอยู่คนเดียวก็ จะลำบากหน่อยถ้าน้ำมันหมดกลางป่านะตอนนี้ก็หกโมงสิบห้านาทีแล้วมันมืดมองไม่เห็นแล้วนะ มอง ทัศนวิสัยไม่ดีแล้วก็ ตัดสินใจที่จะขับฝ่าออกไป ถึงแม้ว่ายังจะมีช้างอยู่ด้านขวามืออีกสองตัวนะเจ้าหูรูเดินออกไปแล้วก็ยังเหลือช้างรุ่นๆสองตัวซึ่งถ้าเราฝ่าไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องออกมาปิดท้ายเราอย่างแน่นอนนะแต่เราก็ <coughs> จากประสบการณ์นะก็คิดว่าไปได้ก็จะทดลองไปดูนะ ก็ลองลองดูนะครับลองดูแล้วก็ศึกษาไปด้วยกัน วิธีการต่างๆเนี่ยมันแต่ละที่มันมันแต่ละวิธีการเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ผลเสมอไปนะมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมขึ้นอยู่กับเหตุการณ์นะตอนนี้ฝนก็ตกปรอยๆนะครับ กล้องก็ใช้ไม่ได้โทรศัพท์ก็พอใช้ได้บ้างไอ้ไฟฉายนี่ก็ไม่ได้เรื่องนะ <laughs> ส่องมันเป็นวงกลมจุดเดียวมันมองไม่เห็นช้างทั้งตัว แย่เหมือนกันไฟฉายไม่ดี อุตส่าห์สั่งซื้อ แพงด้วยแต่ไม่ได้เรื่อง ไฟหน้ารถมันก็ไม่ได้ตั้งให้สูงเปิดไฟสูงแล้วก็ได้แค่นี้เองก็เลย ตัดสินใจ ฝ่าไปเราเราลองมาดูกันนะครับว่าพฤติกรรมช้างแทบจะทุกที่นะจะทุกที่มันจะคล้ายๆกันนะ ก็อย่างที่บอกนะครับเวลาขับรถคิดจะฝ่าโขงช้างเนี่ยเราอย่าเร่งอย่ารีบนะอย่ากดดัน นะค่อยๆไป ให้เครื่องมันฟรีนิ่มๆไปเรื่อยๆนะอย่าเบิ้ลเครื่องอย่ากระชากเครื่องนะเจ้าฮูลูเดินปิดท้ายอยู่เนี่ย พอเราตามมา ข้างหน้าก็ยังมี เยอะนี่ก็คือลักษณะนิสัยของเจ้าฮูลูเนี่ย หลบข้างทางเพื่อให้เราแซงแล้วจะตามมาปิดท้ายอีกที นี่ก็คือ เป็นปกติเลยนะครับช้างแทบจะทุกที่จะทำลักษณะแบบเดียวกันนะคล้ายๆกันถ้าเป็นช้างโขลง อ่าเนี่ยเขาก็หลบเข้าข้างทางก็ยืนรออ่ายืนรอจังหวะนะครับให้เราเลยไปแล้วเขาก็จะเดินปิดท้าย อ่าข้างหน้าก็เป็นโขลงช้างแม่ลูกอ่อนนะ อ่าเขาก็เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเราก็ไม่กดดันเราไม่รีบนะถ้ารีบไปเนี่ยเขาจะต้องหันมาสู้เพราะลูกเขาอยู่กลางถนน ดังนั้นเราก็ไม่รีบเราก็ปล่อยให้เขาค่อยๆเดินไปนะเราก็ค่อยๆขับตาม นะแล้วเจ้าหูลูก็เดินออกมาปิดท้าย ข้างหลังรถอีกทีหนึ่งนะ ก็ เวลาขับผ่านมานี่กลิ่นมันบอก <laughs> ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้านู่นอีกตัวหนึ่งเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม นู่นอีกตัวหนึ่งนะ เขาก็หลบให้นะครับหลบให้นี่คือธรรมชาติอย่างหนึ่งของช้างป่า พอ ไม่รู้ว่าข้างหน้ายังมีอีกหรือเปล่าเพราะมันมองไม่เห็นละนะพอมาถึงตรงนี้ก็ หยุดดูสักหน่อยนะว่าเขามุ่งหน้าไปทางไหน นะ เพื่อที่จะคาดคะเน จุดที่เขาจะเข้าไปหากินในคืนนี้เพราะช้างป่านี่เขาหากินกลางคืนนะกลางวันเขาจะ มาหลบหาที่หลบนอนสัก ชั่วโมงหนึ่งในช่วงสี่โมงห้าโมงเช้านะนี่ก็ลงไปแล้วนะ ตรงนี้จะเดินไปเชื่อมกับ ทุ่งนาผู้ใหญ่ดื้อนะ ทะลุออกไปนี่ก็เป็นทุ่งนาของผู้ใหญ่ดื้ออยู่ด้านหลังของหนองพะกุมดังนั้นผลกระทบของคืนนี้ก็จะเป็น ด้านทิศเหนือของหมู่บ้านท่ามะเดื่อ แต่ช้างคงนี้โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเข้าหมู่บ้านนะ ช่วงเนี้ยไม่ค่อยเข้าหมู่บ้าน แล้วก็มันมีแปลงมันของสลาตัน หนึ่งศูนย์ ซึ่งช้างจะต้องแวะไปแต่ ไม่ได้เก็บภาพวิธีการปลูกมันของเขามาให้ดูนะ ของเขาเนี่ยมันจะมีรั้ว ลวดหนามชั้นหนึ่ง ห่างจากรั้วลวดหนามมาประมาณห้าสิบเซนก็จะเป็นรั้วไฟฟ้า โดยใช้แบตเตอรี่ นะ จากรั้วลวดหนามเข้าไปถึงแปลงมันก็รถวิ่งได้นะมีถนนให้รถวิ่งได้รอบ เวลาที่ช้างเข้าเนี่ยสามารถที่จะเอารถออกไปดันได้นะแล้วก็มีถนนเส้นผ่ากลางนะถ้าสมมุติว่าช้างมันหลุดลอดเข้าไป ไปอยู่ในแปลงมันก็สามารถจะเอารถเข้าไปผลักดันจากตรงกลางออกมาได้ นั่นคือเทคนิควิธีการอย่างหนึ่งนะครับของการปลูกพืชเกษตรที่ช้างเขาชอบกินเนี่ยเจ้าฮูลูตามมาแล้วเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมานะ โทรศัพท์มันก็ไม่ยอมโฟกัสแล้วเพราะมันมืดจริงๆนะไฟฉายมันก็ไม่ได้เรื่อง นะมันก็ได้เห็นพอเป็นเงานะ แต่เราได้ยินเสียงนะครับเสียงของการเดินเหยียบกรวดเหยียบทรายมาเนี่ยถึงแม้ว่า ฝ่าเท้าของช้างมันจะเป็นลักษณะเหมือนฟองน้ำนะครับเหมือนฟองน้ำที่ มันจะน้ำหนักทั้งหมดจะกดทับลงไปทำให้เสียงของการเดินมันเงียบนะ แล้วก็ยืดหยุ่นถ้ามันแข็งกระด้างมันก็จะทำให้การเดินลำบากนี่ เจ้าฮูลูเดินตามมา แต่ว่าเขาก็ตัดสินใจที่จะเดินตามโขลงลงไปเพราะว่าโขลงเขาลงไปหมดแล้วไม่ได้ปิดอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าปิดอยู่ข้างหน้าเขาก็จะเดินมาจนถึงนะ แต่ถ้าเขาเดินมาถึงจริงๆเราก็จะเข้าไปนั่งนิ่งๆอยู่ในรถปล่อยให้เขาเดินผ่านไปหรือเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขานะเราก็จะนั่งนิ่งๆเฉยๆก็จะดูพฤติกรรมเขา เราก็ทำอย่างนี้บ่อยๆนะปล่อยปล่อยให้เขาทำไปแต่เรามั่นใจว่าเขาไม่ทำเพราะว่าเขา ค่อนข้างจะคุ้นเคย กับกลิ่นกับเสียงกับอัตลักษณ์ต่างๆของเราเนี่ยเดินมาตกมันนะตอนนี้ตกมันเต็มที่เลย ช้างตกมันเนี่ยโดยปกติแล้วโขลงเขาไม่ค่อยให้เข้ามารวมอยู่ในกลุ่มนะ เพราะว่า โขลงเขาค่อนข้างจะตื่นตกใจแล้วก็กลัว เพราะว่าบางทีการแสดงออกของเขามันค่อนข้างจะรุนแรง มันอาจจะไปทำให้ลูกเล็กเด็กแดงของโขลงเป็นอันตรายได้ดังนั้น ช้างโขลงลูกอ่อนมักจะวิ่งหนีถ้าเจอช้างตกมันเพศผู้เข้ามาใกล้ๆมักจะพาโขลงวิ่งหนี ดังนั้นไอ้เจ้าตัวนี้มันก็เลยจะต้องอยู่ห่างๆเดินตามโขลงไปห่างๆก็นี่มันก็มืดเต็มทีมองอะไรก็ไม่เห็นแล้วแต่ก็ ยังอยากฟังอยากดูอยู่ก็เลย ดูอีก ก็สองทุ่มกว่าก็เดินทางกลับบ้าน อันนี้ก็เป็นวิธีการเล็กๆน้อยๆนะที่นำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับ สำหรับทีมงานเฝ้าระวังช้างป่าของแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นะก็ฝากกันไว้เล็กๆน้อยๆคลิปนี้สวัสดีครับ